มาดมาแล้วมาแล้วเดบุญบานเฮามันนี่ลงเ้งมันน,นี่โอ้ลองกับพนักบุญสูแมนบบมันลิกซิตเขเฮ้ามันต้องนอนหน้าเลยยังไงแปดคูณหก เนี่ยเสียงอันเดวิสเดวะเสียงกลางฮอนโลดก็ปากเปิดธรรมดาอู้ออเดินเด้นน้าจานเด้อสมื่บ่พนาเอาเลย เ้อเมือคือเก่า P S คือเก่า P S a u D i O คือเก่านะตัวเบสกันี่เสียงกลางกัะอีทอ้จจนับจะนับเต็มที่มาแรงนี่เขาชิุ่ตกสางเว่ยกือลงไก่ทสี่เรเมาหัวดวนลุกนีซะ Chứ đã mau cúm hả gần hình Bà cạn tốc sẵn Mình đấy chứ đây, đây. long xiếng này Ô, Phả phốn có việc bên cháy đó Mà nhục xong tố nó Ao

ม่หวง่าชมหัวมันเห็ดเพียงห้าไทยก็มูหันมูหัใช่เวียกว่าเห็ดูเพียงนชายไทยกไปบโ่อ้บยกูเพียงวนชายก็เบียงกบวไปห้า่ายมูดปถไายเอาคอนเทนต์เดยยาแม่ยาแม่่ายเือนมาแล้วเยเอา่เือนมาจว่าคนจพอมว่วันนี้ยาน Boa fica usa

ล,ลมนโอ้ทีมงานเด้เนาะนี่ทีมงานเด้นี่งานงิเดินทาง,ดงนเดิทางพวกนี่เอาเดือก,ก้าผสมอีกยังนี่บีบีเสียงกลางกะคลอง,งอีไอย่างอเมอเมซอนป่ะอเมซอนกับอีกยังนี่ไปเล่ตามทางเป็ามช่องทางตามทาง สองวงในบคือกันเลยนะยูพุนยูพุนก็บคือกันสองทางตัวนันสามปวดหัวทำเสียงเลยวงในกับบูคืนเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่ไปคนละทีดคนละทางเลยนะตัวหนึ่งดังคอยตัวหนึ่งดังแห้งตัวลุมดังแหงกว่า โอ้ลงสองทีมของเราเมันคิดว่ามีทีมเดียวเนี่ยฮักก็เห็นโอ้ทุนสิบหกใบให้ฝ่าถึงถึงบอก โมลู้กันน่าจะบุถึงเห็นเข้าลงแต่ตะแบบเถื่อนกับ,ถ,กบถึงบ่พา,าไปร้านนี้นะถึงนี่หน้าเทาใสเท้าม,มอยกได้ได้บ่ยักษ์และตู้มันมันเพิ่มตู้ได้กระโบอีมน่าจะโบอีมตู้ของนานเราพ่นพางเลยนี่นี่พ่นพางวันทั้งสองเพราะงันตู้โยนบ่ คนเเจ้าวะทีมงานลูกชายห่าเออคิดว่ายังก็เขาวหอมบ่ตัวหนึ่งทางโงแทนาแพกค้ายเลียวของบอแมนอ๋อน,นั่นขาวหอมเ่ยยังข้างไหน,นข่าวหอมข่าวหอม ดอกยังสิบแปดเยออเดกกาเกเาใส่ดอกยัง้าใิาดอนมสองพัน no วฮะอตอ้ก nice ินไฟิ่กินหลายพร้อมเลยน้อกกอลาน่องมดแลมงยจักทีฟังเธหลดใครยุบปนาไปทางใคทางมันล่ะ

โอ้มีพ o w e r p a c ์คนอ่ะสามโอ้โปอยูโ,โ,โรเทคตัวนี้แห้งสุดเลยในะ <c oughs> ส่คลาว <c oughs> มาแล้วนี่ M R 260

ยังอยากเป็นยังสามารถศึกษา,า,านาานังบึงใหนลูกพ่มีน้องแอนทำงานเกี่ยวออกส่วนงาน normal ไปควาเรียนเรียนหนาเนี่ยคือคการกำลังคมมาเรียนนอกออกพรรษาลาพะเจ้าต่อไปเลยครับสิพัฒนาแบบไหนนะครับคพากมพัฒนาเื่อมุงคมมาเรียนนี่ให้แล้ว นาแล้วแล้วมัยังโบกยังยังเี่แน่ยังไฟไนไฟกำลังง่ายกำลัาง่ายก ขอบใจสลับทางทีมงานของเขาตออสลบเป็นผลงานเสียงเพลงสลับสายปาร์ตี้ในงานเฉลิมฉลองออกพรรษาสำหรับพี่น้องนอ้องอยู่ที่บ้านอาจารย์บ้านสาวพรบ่าวแม็กโอ้เอคิดถองคิดถึงเอพี่สาวพรไม่แรกอย่าลืมเด้อมาเหมือนรำกันเด้อเอพี่ลูกสลากอย่าลืมมา เนาะเอาวคื no. oh. ิที oh. ่ว่อะไรยัครับพือน้องเข่า exactly. ก um ็ผมก็ภูม oh. ิใจครับสำหรับทีมงานเขาที่มอบหมายให้เซ็งตาวสนับกับคืนนี้ะได้ก็ขอแสดงความขอบก็ผมร็ภูมใจสำหรับเยี่ทีที่ติดตามในกับคืนเวลงจะลืมมาอุดหนุนกันได้ที่น้องเขาขอแข่ทุกท่านสุขไก่ซุขใจมีความสุขสุขดีทุกท่านงี่น้องอับมวลสื่อนับกันครับคืนนี้เนาะก็ภูมิใจสาธุ

yeah ดับครับคนกำลังมาไปคนกำลังมาไปดับเส้นเดียวน้ำโหลดสองเส้นสองวะสายวัดนี่บัดับมาสองสายเด้งถึงด้วยถึกสองถึงเสร็จสองเส้นมิจฉรอดเขาก็ได้ได้อัด right. คือไฟบ้านนั่บดับตรงไทยอัดอัดอัดยักนั่งนักอยู่ใส่ไฟไร

hết đi la hết đi la hết, ơi, <laughs> <hú, hú>, <laughs> nữa, không áo mà, mày nói hết. Cấp nốt này Nhẹ nhàng đấy Nó lẻo rồi phát này linh đốn này Linh đốn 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 luôn Chưa cú nè là hà con ấy, hà con Mức áo mùa mùa Đeo đấy mùa chân bố, hết Hết, hết, hết mùa hết Hết, mô, hết. Rung... Bà. Bà